อ่าเริ่มแล้วครับแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว หลังจากเมื่อวานนี่ฝนตกเบิดมือเบิดเว้นเนาะ มีคนหนีปะแม่นบ่ลุงศรี ช่วงบ่ายผมก็ไม่ได้อยู่นะครับมาโอ้ สุดยอดเลยนะครับ ก็ เอาทรายมาโปะหน้าแล้วนะครับโปะหน้าแล้วก็ วางเหล็กแล้วครับจะทำการมัดนะครับ พี่น้อง ทำการมัดเหล็ก ช่องห้างก็น่าจะยี่สิบคูณยี่สิบประมาณนี้ ฮะ ยี่สิบห้าป่ะครับ โอ้ยขอโทษหลายครับผมว่าผิดครับ
มาตรฐานของเหล็กสอง
มาตรฐานของเหล็กสองไหมครับ อันนี้ยังบ่มาตรฐานอยู่บ่ครับ มันก็พอแล้วนะครับเขาใส่เหล็กอันตะแกรงเหล็ก นั่นน่ะ เหล็กสองหุ่นยังบ่มาตรฐานกัน
เดี๋ยวว่าจะได้โฮมาลงกลัวมัน
ฮะ
ตีงครับ
โอ้ ครับครับครับ ตอนนี้ช่างซ่อนของเราก็ทำอะไรก็ไม่รู้เห็นยังครับ
ตัดลวดครับ
ตัดลวดอ๋อยันลวดบ่พอเนาะ
ครับ
ก็คงประมาณเป็น ลวดที่ตัดนี่น่าจะเป็นเป็นพันพุ่นละเนาะ
มายังคือมัด
ลุงปานก็ตัดเหล็กขึ้นมาแล้วนะครับ
ตัดให้ดอก
ต่างคนต่างหน้าที่นะครับ มื้อนี้อากาศคือเก่าครับ เพิ่มเติมคือแดด <laughs> บ่ต้องห่วงมื้อนี้นะ
มันกระเทินบ่ปานจะไปดึงเล็กดึง
เออตัดสามไหน
ดึงตัวนี้แล้วมาใกล้พี่
เออยับมาเลยลาวเล็ก เข้ามาเล็กมาเก็บมวนกับลาวเข้ามาเลย เหล็กตัดสาม
ตอนนี้ยังในอยู่ในบรรยากาศการเตรียมงานนะครับของลุงปาน และลุงศรี เริ่มมัดเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างตอนที่หนึ่ง
เอาเอาบงกลมเลย
มัดทีระยะเบิ่งแล้วก็มัดวางกลางบัดนี้ขึ้นขึ้นไปทางซึ่งเส้นนึงไปก็
อืมหามันระยะของมัน
จังไรไปแล้วฮะ ดึงซึ่งมันงามนะ
มีสั่นเดียว เล็ก
จะมัดมาเลยมันที่ขดเข็ดไปมาได้ เอามัดพุ่นแล้วก็มามัดวางกลาง ไม่ยังซึ่ง
ต้องวางแผนก่อนนะครับ ต้องมีการวางแผนนะครับนะ ตอนนี้ช่างซ่อนก็ เริ่มมัดแล้วครับ
เริ่มมุนอุ้ยปุ้ยแล้ว
อืมทีมงานมุนอุ้ยของเรามุนแน่ละครับมื้อนี้นะครับนะ ช่วงเช้าก็สิได้มัดเล็กก่อน
มันเลยตัวนี้ นี่ดึงมาพี่มันพี่บ่ถึง นี่ยังยังคดมาพี่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ผ้ามัดนี่ดึงเบิ้งก้ายตัวนี้นี่มันก้ายเบิ้งตัวนี้นี่
พันเดียวให้มันครึ่ง
เออพันเดียว ถึงนะส่วนมัน ก็ได้มัดรอบนอกอ้อมปึ๊บ
เดี๋ยวกำลังตัดมัดไม้ให้ สาวห้าสาวห้าสาวห้ามัดอ้อมมันเลย แล้วเราจะทำง่าย
ไม้นี่มันแม่นตัดเล่นนี่เนาะ
ครับ
เป็นตลับเม็ดแม่นบ่
ครับเป็นตลับเมตร
ตลับตลับเม็ดมือถือแม่นบ่ครับ
ครับมือถือ
โอ้เฮ็ดหลายๆเนี่ยครับ
ครับ
เพื่อคนผู้นั่งเบ้าอยู่นี่นะ
ครับผ้าได้เสียนก็ได้ครับ <laughs> ผ้าได้น้อยครับมันใหญ่
<laughs> แบบของไผของมันนะครับบ่ต้องยากกันนะครับ
มันหนักครับ
ผมก็จะมีเป็นของของเจ้าของนะครับ นี่นะครับคือขั้นตอนนะครับง่ายๆครับไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากนะครับนะ ลุงปานนี่ จะหน่อยเพิ่นมัดเล็กแล้วจะเหี้ยไปแล้วครับไปหา ตึกจะดุ้งบ่ายๆ วันนี้เรานัดปูนกี่โมงนะลุงปาน
บ่ายโมง
บ่ายโมงนะ ทั้งหมดเจ็ดคิวนะครับนะ จิบจิบแม่นบ่ เบิ่งเอา
ปานอาบน้ำเลย
อืม ก็ฝากถึงภรรยา
ที่เสียบเข้ามาได้แล้วโอเคเลย
ช่างเมีย ภรรยาช่างเดี่ยวนะครับนะวันนี้พี่ กลับดึก
ตรงนี้ดอก มาฮอดถอดเข้ามาฮอดกุกไม้นี่ ลานสี่เมตร จากนั้นหกเมตรตึ๊ดต้องถึงถึง
น่าจะเป็นสองเที่ยวปะ
สองเที่ยว
อืม
มันไม่มีแล้วรถคันไหนจะยัดได้สี่เจ็ดคิว <laughs> ได้แค่สี่คิวครึ่งมาที่นี่ฮะ
แม่นบ่ครับ อืม
ห้าคิวล้น
ห้าคิวล้น
ครับเพราะทางมันเงืองงางเงืองงาง
ล้นเหลีย อ๋อเอามันมันเป็นในทางเงืองงางเงืองงางเนี่ยครับ
มันเป็นหลุมเป็นบ่อมันเยอะ
อ๋อครับ นะเข้าใจนะซ่อนนะเงืองงางเป็นยังไงนะ
ปูนมาเลย
อืมเดี๋ยวปูนมัน
วาบไปวาบมา
เดี๋ยวมันจะเทก่อนถึงสถานที่แมันบ่
ครับ เพื่อจะมาถึงเรามันหมดไปครึ่งคิวแล้ว
อืม อืม
เหยียบลูกเข็นเหยียบ
ว่าจะมาถึงแล้ว
นี่ เราจะมาดูวิธีการมัดของช่างซ่อนนะครับ มัดถึกแล้วครับเนี่ยมัดในไหนครับช่างซ่อน
ฮะ
หมุนเลยบอกหมุนติ้วติ้วติ้วเลยเป็นบอกครับ
หมุนติ้วติ้วเลย
นี่ครับ ดึงแล้วก็หมุนหมุนแล้วก็ดึงดึงแล้วก็หมุน
ให้มันแน่นที่สุด
แน่นที่สุดเท่าที่แน่นได้
แม่น
อืม นี่ก็ตัดเล็กนะครับวัดแล้วก็ ตัดลวดไว้มัดนะครับ เมื่อคืนนี่เป็นยังไงครับไปหาอยู่หากินนะครับ
พอได้อยู่ครับ
พอได้เนาะ
ครับ
อืม
มันบ่ได้หาคืนวานนี้ตึกสะดุ้งก็บ่ได้
อืม
น้ำลาหมด
ฝนมันตก ฝนมันตกหลายโพดบ่หรือว่าไง
ครับน้ำเยอะเกินไป
อืม
เอายกยอลงไปไม่ได้
อ่า นี่นะครับนี่ก็คือวิธีการตัดลวดนะครับง่ายๆนะครับ ช่างซ่อนของเรานี่ครับนี่นี่นี่ตลับเม็ดมือถือนะครับ ช่างซ่อนมีตลับเม็ดมือถือเป็นของเจ้าของแล้วโอ้ยสุดยอด นี่ครับ
สิขาดเองเนาะดูบุคมครับ
คมบ่
คม
บ่ต้องหมุนนี่ก็ได้ปานใดแล้ว
ปั๊บเป็นรอบเดียว
หมุนดิ้วดิ้วกิ้วกิ้วดึงยุดกิ้วอีกตัวหนึ่งปิ้วพอเลย
ครับเด็กหัวลงเด็กหัวลงเลย พยายามอย่าให้ ส้นลวดขาด
นี่ครับ
ครับลงคักดินรถรถมัน คนเหยียบ
เริ่มเป็นความจริงเริ่มเป็นรูปร่างนะครับผมก็สิเบิ่งเพิ่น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 สิเฮ็ดแนวใดครับ ให้ช่างสอนเพิ่นนำหน้าไปก่อนนะครับวิธีการมัดลวดไปเลย ต้องเอาคนหน้าตาดีที่สุดเด้
โอ้แม่นแม่นแม่นโอ้ยว่าถึกแท้บัดนี้ผมมีเงินนะ
เป็นนายแบบนะ อืม ผม หน้าตาผมมันสิลื่นลื่นไปจักหน่อยนะผมก็เลยให้เสียสละให้เพิ่นซะ น่าครับแล้วละอันนึงนะครับ นี่ก็คือวิธีการมัดลวดนะครับเดี๋ยวก็พากันมัดให้มันแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการ การติดตามนะครับ ลิ้นอย่าแข็งมันเป็นอะไรเนาะมัน ลิ้นอย่าพันกัน
โมไปไหมอาชอด สาวบาท ไหลลุด
จวดบอกโอ้ยผมกิน
โอ้ย
บริกีนะครับ
ยังน้ำซาบ่
สวัสดีครับ
น้ำซา
<laughs>